เขาบอกตามใจเองอะ พี่ทำอะไร
เขาบอกว่าเป่าเค้ก
ไม่พี่ก็บอกตามใจพี่ใช่ไหม
อะไรพี่ชาวไม่ต้องถ่ายเลยนะ
วิดีโอ
เก็บหลักฐานไว้เก็บหลักฐานไว้
เก็บหมดใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้มันหลุดทนายมันดีไม่ได้หรอกทนายก็ดี
เสียดายมากเลยประชุมคอไม่ได้วิดีโอไป
หลักฐานนั่น
พี่ชาว ถ่ายเยอะนะเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้นะก็เลย
ดูนี่นะในเฟซ
กระจาย
เน่ายังไง
ตะบันอย่างเดียว
ตะบันอย่างเดียวเลย
ไม่มีใครเข้ามาคุยเลยปกติไลค์อะกดไลค์อะคนกดไลค์อะ
เยอะใช่ไหม
คนกดไลค์
นี่ไงเอา
ผ่านไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันถูก
โอเล่โจดี้
หกยังเนี่ยโอ้โห
รอกูถึงไม่ถึงทีได้ไปเนี่ย
ขออนุญาต ให้เ
กียรติเจ้าภาพหน่อยครับ ให้เกียรติเจ้าภาพเป่าเค้กหน่อยครับ
เจ้าภาพจะเป่าเค้กแล้ว ขอเชิญด้านนี้นิดนึง
เจ้าภาพอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ยัง
เดี๋ยว
เอาครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
รู้จักไปบ่อยไหมใครนะคนที่ไปกินบ่อย
ยิ้มไรแค่นยิ้มผู้หญิง
ๆบ่อยไหม นะ
ไปทุกคืนทุกคืน
ไปประจำเลยยิ้ม
ยิ้มอะไรแค่ไหนยิ้มอะไรแค่ไหน
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงเหรอจำไม่ได้อ๋อไปทุกคืนทุกคืน
เออบ้านเขาอยู่ใกล้ๆร้าน
ไปเดี๋ยวไปเมื่อคืนก็มา ได้ไม่ใช่มาอ๋อเขามาเขาบอก มาขาประจำตั้งแต่เปิดร้านแล้วมาไม่หยุดเลย
มาวันที่2วันแรกไม่เขาไม่รู้ผมไม่ได้บอก
เขาบอกว่าอยากกินเหล้าพี่โลร้านข้าวเก้าเพื่อน
มา
เดี๋ยวจัดไปบ้างเดี๋ยวไป
2 วันมาแล้วเดี๋ยวมาที่มาติดเลย ได้
ได้นะ
นั่นแหละ
ถ่ายคุยพีเลยเนาะ ไม่หรอกอยากสบาย เรียกพักเลย
ไปแล้วแข่ง
แปดชายอ่ะจะ
บอกแล้วมันอยู่ถึงเย็นเลยนะเลี้ยงยันเย็นเลยนะ แต่กลับก่อนก็ได้ เราถ้าจะทำธุระก่อนก็ได้แต่ว่าอย่าให้เกินเที่ยง
ไปเช้ายังไงก็ต้องไปเช้างานบุญต้องไปเช้า
มาเลยหมด
พอ ไม่ต้องวางมันต้องไปรู้เห็นแล้วเดียวเลยพอ
เจ๊เจ๊
ต้นก็ไม่รอเลยเหรอ
เอาเยอะ
ไม่รอก็แจกเลย
คุยไปเถอะ ชอบคุยกับคนแก่ๆสนุกดี คุยกับสาวไม่คุยกับสาวๆเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องคุยกับคนแก่
ลงมานี่
ให้กินต่ออีก
เกือบแสนน่ะ ลูกเดียวเนี่ย ตายเลยอ่ะ
99ไงเดี๋ยวจะไปเนี่ยไปนั่งกิน มันมีอะไรดีกว่านี้เยอะที่พี่ยังไม่เคยผมไปสัมผัสมาแล้ว พี่คิดดูว่าผมไป ติดกันแต่เพราะอะไร พี่ต้องรู้อยู่แล้วสัมภาษณ์ไหมพูดไปใช่ไหม ทุกอย่างเนี่ยพี่โรจน์เป็นคนสอนผมหมดใช่ไหม แค่นี้นะครับ
พูดเที่ยเลย
พูดไป
น้องกูใช่ไหม การกระทืบน้องกูหน่อยวะ กูกระทืบไม่ไหวว่ะ
ท่านประธานครับ เจ๊เขาฝากมาให้ครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ แม่ช้อนไปด้วยเหรอ อย่าลบดิ ว่าไง เร็ว
ก็รู้กันทั่วโลกแล้ว
รู้ทั่วโลกแล้ว
โอ้นะครับยังไม่เห็นหน้าเลยครับท่านประธาน
สายยามว่า
หนึ่ง สอง
มืดหรือเปล่า นี่แล้ว
สาม ชัดเจนมากครับ
อันนี้วิดีโอ
วิดีโอ
หนักกว่าเดิม
พี่ชาวทำน้องอีกแล้วนะ
หนักกว่าเดิม
พี่ชาว
คนที่มางานนี้ต้องมีรูปอยู่ในอัลบั้มครับ
ผมต้องมาติดต่อพื้นที่ก่อนหมอค้างภู วันจันทร์
พวกนี้ก็เหนื่อยหน่อย
โหสุดๆผมลาแล้วเนี่ยอาทิตย์นี้ไม่ทำงานละ
เออก็ต้องอย่างนั้นแหละ
เคลียร์
มันใกล้แล้วไง
ใช่
เออ
เคลียร์
หนูไม่มีงานทำ
เคลียร์เรื่องงานแต่งอยู่เกียวเลยอ่ะ
นะ ก็ แม่กับพี่สาวมาขายปากซอยหน้าบ้าน
บ้านเขาอยู่ซอย
ไม่ที่จริงซอยเพี้ยนพิน
อะไรเพลิน เพี้ยน ที่ไฟไหม้อ่ะ ที่ด้านหลังไฟไหม้เขาอยู่ซอยนั้นอ่ะบ้านเขาพอดีเลย
เฮ้ย ไอ้นี่ก็
เพราะว่าคนแก่ฆ่าตัวตาย
กินอะไร
โอ้ยไอ้ก็โดนแน่เลย ปลอดแตกเลย แต่มันให้ผ่านหมอ โอ้เดียวกัน
เยี่ยวกัน ห้องน้ำ
หันหน้า
เมื่อกี้ยังดึงออกมาเลย
แล้วคิดดูดิมันจะเป็นขนาดไหนแล้วเรา
อะไรหาอะไร
โทรศัพท์
ฮะ
โทรศัพท์
ไปดูห้องน้ำ
หาอะไรอ่ะโทรศัพท์
โทรกด
โทรเข้าเลยโทรเข้าดูก่อน หาเสียงก่อน ไม่ใช่สสก็หาเสียงได้โอ้ยอย่างนี้ต้องตบ อย่างนี้ต้องตบ
ไม่หรอกไม่มันก็พออยู่ด้วยกันได้อะไอ้พวกคนแก่ๆหลงลืมธรรมดาไง ไม่ตอนนี้เขากำลังปรับจูนให้อยู่ไง ตอนนี้คน
จูนให้เข้ากัน
จูนให้กันว่า
จูนไปฝั่งนู้นเนี่ย
เออทั้งหลงลืมแล้วผมก็อายุยังน้อยไงแต่ว่าพยายามปรับจูนให้
ไม่ได้จูนไปฝั่งนี้อ่ะ
ใช่
ฝั่งนู้น
รู้ไหมพูดในที่สบายนะ
จบไหมจบไหมดิจบไหมหน่อย
วิชาเป็นที่สบายนะ
แย่หน่อย
ไม่แต่ว่ามันต้องเข้าใจว่าไอ้ที่จะแพ้ถูกต้องแต่นี่อาวุโสไงอาวุโส
คุยด่าทำไม
อาวุโส
เดี๋ยวมึง เฮ้ยแต่พี่โรจน์พี่โรจน์พี่โรจน์เนี่ย
เฮ้ยเพื่อนกูไอ้ฟ้าคำ
นู่นนู่น นู่นนู่น
กินหน่อยกินเค้กกันหน่อย
หน้าร้านหน้าร้าน
เอา
เค้กคุณ